อายเป็นแค่ส่วนเกินจริงหรอ
ค่ะ
อ่าพี่น้องคะ หลังจากที่มีแม่แฟนคลับท่านหนึ่ง
ค่ะ
เขามาอ่าทักข้อความเขามาคอมเมนต์ว่าเออเนี่ยอ๊ะอายเป็นแค่ส่วนเกินสงสารจริงๆ
ค่ะ
ไม่ได้รับความรักจากพ่อจ๋าจากทุกคนในองค์กรวสันเยสีด
ค่ะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องคะการที่ว่าจะออกมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ
เออ
ต้องคิดก่อนว่า
ค่ะ
สมควรบ่สมควรนะคะ แล้วถ้าเขามาคอมเมนต์ในลักษณะนี้ มีจุดประสงค์อะไรนะคะ
อืม
อืมเนาะสาวคำพลอย
เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะ บอสนูค่ะ ออกมาโพสต์ออกมาชี้แจงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองเลย ในเรื่องราวนี้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะ ขออนุญาตบอกให้ฟังพี่น้อง เนี่ย มันจะมีข้อความเนี่ย ขอโทษแม่ด้วยนะ อย่างนั้นอย่างนี้ หลากหลายเนี่ย ก็คือบอสนูคือรวบรวมให้เราได้เห็นกันเลยใน
ค่ะ
อ่าโพสต์โพสต์นี้
ในโพสต์โพสต์นี้ค่ะ
อ่าพี่น้องคะ เดี๋ยวขออ่านโพสต์จากที่แม่ FC เออ เพื่อนออกมาบอกกันเนาะบอกว่า
อืม
ขอโทษแม่ด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจ เป็นความรู้สึกส่วนตัวไม่ดีด้วยค่ะ จากภาพที่เราเห็นเหมือนน้องเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้อ่า
ค่ะ
ที่ติดตามทุกวันก็เพราะรักลูกสาวเป็นห่วงมากอ่า
ค่ะ
จิตใจ จิตใจคนเด็กมีความสามารถแทนที่จะได้รับการสนับสนุนบ้าง
อืม
อืม น้องมาเป็นพลังให้พ่อจ๋ามากๆแทนที่จะรักน้องบ้าง
อ่า
อืม นั่นเอง นี่คือแบบเป็นเหมือนกับว่าเป็นข้อความที่แฟนคลับพูดคุยกัน
ค่ะ เอาสรุปนี่ก็คือคอมเมนต์ที่เขามาแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
ค่ะ
อ่านี่แค่แค่ความคิดเห็นส่วนตัว
เออ
อย่าเอาความคิดเห็นส่วนตัวเองเนี่ยมามาตัดสิน แม่นบอสาวคำพ้อย
ค่ะ
เพราะว่านี่แค่ความรู้สึก
อ่า
แค่ความคิดเห็นของตัวบุคคลนะคะ
ค่ะ
ถ้าคิดดีๆแล้วก็บ่สมควรเสียออกมาคอมเมนต์แบบนี้สาวคำพ้อยสำหรับยายซีดวาเนาะ
แมนค่ะ แล้วก็เป็นโพสต์ของบอสนูค่ะ
อืม
ออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่า หนึ่ง น้องคงเป็นส่วนเกิน
ค่ะ
คือใครคือส่วนเกินครับ คิดลบมากนะคะแม่คุณ
อืม
ทุกคนที่นี่รักน้องมากจากใจ
ค่ะ
อืม อย่างที่สอง เป็นห่วงน้องมาก อ๊ะอายไปโรงเรียนก็คือน้องนะคะใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป
ค่ะ
อย่ามโนว่ามีใครจะทำร้ายน้องคือมันตลกมากอ่า
ค่ะ
สาม น้องมาเป็นพลังให้พ่อ คือใช่จ้า น้องมาเป็นพลังให้พ่อจ๋า
อืม
แต่เจ้าดันหน้าเป็นแบบเป็นคนที่มีพลังลบให้น้องมากเลยอืม
ค่ะ
แล้วก็สี่ คำว่าความรู้สึกส่วนตัว แต่แสดงความคิดเห็นออกมาให้ทุกคนรู้ เพื่อทำลายคนอื่นในในกลุ่ม อ่า เห็นแก่ตัวในทางลบ
อ่า
โอ้ยนอ สรุป คุณไม่ได้รักน้องจริง คุณทำร้ายน้องด้วยการสร้างเรื่องเพื่อให้คนเบื่อ
ค่ะ
แล้วออกมาจากชีวิต แล้วออกจากชีวิตน้องไป อืม
อ่า
คนประเภทนี้ควรอยู่คนเดียว ลูกหลานให้ความอบอุ่นด้วยนะ
ค่ะ
จะได้ไม่แก่ตายแบบไร้ประโยชน์ สงสารอาอาย นอยอะ รักอาอายแต่ซังนกแบบนี้ติ
อืมนี่คือส่วนของ
อืม ค่ะ
บอสนุนะคะ เพื่อได้ออกมานะคะ ตั้ง เป็นเป็นคำถามที่บอกว่าสงอะไรนะสาวคำพลอยข้อหนึ่งแบบน้องคงเป็นส่วนเกิน
อืม
แล้วบอสนุก็เลยบอกว่า ใครคือส่วนเกินคะอหย่างประมาณนี้พี่น้องคือเฮาเฮาคิดความคิดของเจ้าของเองคิดว่าน้องคงสิเป็นส่วนเกิน
อืม ใครคือส่วนเกินคะ เออ
แล้วเฮาก็ออกมา แสดงความคิดเห็นต่อหน้าสาเขาเอิ้นหน้าโซเชียลแบบนี้ มันก็บ่ถือหรอกสาวคำพลอย
อืม แมน
อืมมันเหมือนทำร้ายน้องมากกว่านะ
แล้วคือ อืมตั้งแต่เราติดตามน้องมารู้สึกว่าทุกคนในองค์กรเสียงหกรักน้องเกือบทุกคน
ค่ะ แมนแมนสาวคำพ้อยแมนอีหลี
อ่า คือจังบอดนกบอกมีแต่คนอยากไปทรงอีหลา อยากไปฮับอีหลา
ค่ะ
อยากพาอีหลาไปกินนั่นกินนี่
ค่ะ
โอ้ย นี่แหละ
แต่ขอบอกนะคะการที่พ่อจ๋าพงศกรน่ะเพิ่นสอนลูกของเพิ่นนี่พี่น้อง
อืม
อยากให้พี่น้องได้ไปฟังทัศนคติ
ค่ะ
หรือว่าคำสอนของบอสนกพงศกรนะคะ ที่เพิ่นสอนลูกคือเพิ่นแบบอยากให้ลูกเพิ่นแบบอยู่แบบเหมือนเด็กทั่วไปสาวคำพ้อย
อืมอยากให้เป็น
บ่อยากให้บ่อยากให้ไผไป spoil ลูกมากบ่อยากให้ไปเอาใจอุ้ยอาอายอาอายเหมือนเทวดาเลยอีหยังก็ต้องยกย่อปั้นอีหยังจังซี่เพิ่นบ่เอาพี่น้อง
อืม อืม
เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นเติบโตแบบมีคุณภาพแบบเด็กทั่วไปใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไปค่ะ
แม น อืม แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์แฟนคลับว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่บอสนุค่ะพี่น้องคะ ออกมาโพสต์แบบนี้
ค่ะ
แล้วแฟนคลับแต่ละคนพี่น้องคะมาคอมเมนต์กันเยอะมาก เออ แต่ละคนแบบ โอ้โห เว้ากันแบบ ถ้าคุณได้อ่านคุณจะต้องรู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขอยกตัวอย่างจากแฟนคลับท่านนี้ค่ะมันบอกว่าจำคำพ่อจ๋าพูดได้ไหมคะ วันนั้นพ่อจ๋าพูดว่าถ้าไม่มีอีหลาพ่อจ๋าก็ไม่มีวันนี้ แล้วถ้าไม่มีพ่อจ๋าก็ไม่มีอีหลาในวันนี้เหมือนกัน
อืม ใช
ฉะนั้นเราควรรักพ่อจ๋าลูกจ๋าทั้งสองคนน่ะให้เท่ากันจับมือกันอ่า
่ แมนแมนค่ะ
เขาสั่งความสุขความมวลให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี นั่นแหละเออเรื่องรักขนาดนี้เราแค่คนอื่นแบบอย่าอย่าบังไม่เท่าเป็นแค่คนอื่นไม่ใช่คนนอกอ่ะ
แมน อืม แมนค่ะ
อย่าแบบอย่ามาทำ
อย่าล้ำเส้นเอออย่าล้ำเส้นคำว่าเป็น
เออ
FC
แมนค่ะ
นะคะ การเป็น FC เขาต้องส่งเสริมหรือหรือว่ายินดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ศิลปินได้แสดงออกมา
อืม แมนค่ะเอฟ
ค่ะ
ซี ท่านนี้บอกว่า ดูเขารักเขาแต่อย่าไปสร้างเงื่อนไขตีกรอบให้เขา
ใช่
ศิลปินก็คนเหมือนกันนะคะ ใจเขาใจเราคำว่าหวังดีกับคำว่าล้ำเส้นมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่คุณว่าอืม
อ่า ใช่ค่ะแม่นอีหลี
หวังดีกับรับกับอามาแตงเขาเนาะมาล้ำเส้นเขาเออโอ
อืม บางคน้มีหอดวานหักรักน้องอาอายอาอายคือคนที่เรารักที่สุดหักอาอายก็ลูกหลานเจ้าของอีกก็มีเด้อสาวคำพ้อยเออเกินจริงไปไหมอืมเรื่องนี้นะคะ
ย อืม แมน ค่ะโอ้โหเยอะมาก
เยอะมากมายค่ะสำหรับคอมเมนต์ที่เขามาแสดงความคิดเห็นกับอ่าคอมเมนต์นี้นะคะพี่น้องคะถือว่าเป็นการ
อืม
แบบ
คิดลบคิดลบอีหลี
คิด คิดลบมากค่ะกับเด็กน้อยผู้หนึ่งค่ะขอให้เด็กเขาได้ใช้ชีวิตส่วนตัวใส่ชีวิตแบบเด็กทั่วไปค่ะไปโรงเรียนก็เล่นเตะบอลเล่นกับหมู่กับพวกตามปกติของเด็กใส่ชีวิตแบบเด็กที่สุขซนน่ะเป็นเป็นเรื่องธรรมดาอาอายก็ไม่ใช่คนวิเศษอะไรอาอายก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนกันกับพวกเรานี่แหละ
ค่ะ แม่น อืม อืม ใช่ โอ๊ยพู้นน่ะ
อืม
จริงค่ะ ย่านุ ย่านุเว้าถูก
อืม
มันเป็นแบบนี้แหละ เออ ใครจะคิดยังไงก็คิดไปจ้า แต่ฉันรักของฉันอาอืม
ใช่
แต่ฉันไม่ได้แบบไปล้ำเส้น
อืม
ฉันรักในพื้นที่กรอบของ FC เนี่ยเป็น
ค่ะ
FC ที่มีคุณภาพ เป็น FC ที่แบบว่า เออ เพิ่นเข้าใจ
อืม
ในแต่ละเรื่องแต่ละราวว่าอะไรควรอะไรไม่ควรที่จะออกมาพูดอย่างงี้เนาะโอ้โฮ
ค่ะ
ยิ่งมี drama คนยิ่งปังยิ่งโด่งดังยายสิทธิ์
แมนอีหลีค่ะพี่น้องแต่ความโด่งดังกับมาควบคู่กับดราม่ามันเป็นเรื่องปกติพี่น้องค่ะบางคนก็รักชื่นชมหรือว่าอ่าชื่นชอบในตัวศิลปินยินดีทุกอย่างที่เพิ่นได้แสดงออกมาแต่บางคนก็จะว่าจะว่ามันฮักหรือว่ามันอีหยังสาวคำพ้อยพอมีเรื่องโด่งดังแน่ก็อยากไปแบบมีคอมเมนต์ที่เป็นทางลบๆออกมาเนาะ
เออ อืม แม่นค่ะ อืม แม่น อืม สมองคิดได้แค่นี้เหรอคะ เขาเจ้าว่าเออ
อืม
ยายอันนี้บ่กิน บ่กินยาติเออ
เออเขามีคนหลายมีหลายท่านมากค่ะที่เข้าไป
อืม แล้วก็ FC ส่วนมากไม่ชอบในคำที่ว่า อ๊ะอายเป็นส่วนเกินเหรอ นั่นแหละ เพิ่นแบบ
อืมคิดได้จั่งใดวะ
บางคนเพิ่นบ่ยอมไงเออ เพราะว่าคุณดูคุณ
อืม
FC จริงหรือเปล่า คุณได้ดูคลิปหรือเปล่า ทำไมถึงว่าอ๊ะอายเป็นส่วนเกินในครอบครัวนี้ ในครอบครัวเสียงวิหค
ค่ะ
อืม นี่แหละพี่น้อง
แต่ถ้าพูดถึงนะส่วนตัวยายศรีเตบัดนี้ส่วนตัวยายศรีเองมองเป็นน้องอ๊ะอายคือสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มในบ้านเสียงวิหกสาวคำพ้อยเจ้าคิดคือข่อยบ่
ค่ะ จริง แม่นค่ะ
เออ
ตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาเนาะ
เออสังเกตดูนะยังยาหอย
อืม
จังพอจ๋าจังสิก็คือมีความสุขขึ้นมีความสุขขึ้นใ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 น่บ้านเสียงวิหกแล้วน้องอ๊ะอายก็มีความสุขขึ้นคือสรุปแล้วเมื่อสองพ่อลูกหรือว่าน้องอ๊ะอายได้เข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหคคือมีแต่ความรักความอบอุ่นความเนาะสาวคำพ้อย
ใช อืม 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 แม่น มีรอยยิ้มแบบใครอยู่ใกล้เด็กคนนี้แบบเขาม่วนเขาซื่น
มีรอยยิ้ม
เพราะน้องมีเสน่ห์ในการเว้าในการ
แมน
entertain ในการทะเล้นของน้องนั่นแหละพี่น้อง
ค่ะ
เออ เด็กคนนี้อยู่ไหนก็มีแต่คนรักอืม
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
นี่แหละค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มีข่าวค่ะเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพี่น้องคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอ๋ยเข้าอีกครั้งนะอัปเดตในการเรื่องราวของน้อง อ่าอีกครั้งนะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ